ถนอม ถนอมมะรุมสดๆเอาไปกินต่างแดนนะคะ เนี่ยค่ะเก็บมะรุมฟักอ่อนๆแล้วแต่คนจะชอบนะฟักอ่อนฟักแก่นะคะเอามาทำนะคะ ก็ไม่ต้องเอาไปลวกน้ำนะเอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็เด็ดเป็นกลมๆแบบเนี้ยนะคะเด็ดเป็นกลมๆแบบนี้เนาะนะคะ แล้วก็เอาแช่ช่องฟรีซไว้นะคะแช่ช่องฟรีซไว้ วิธีเอาไปกินต่างแดนนะคะแล้วแต่ความชอบนะคะความยาวสั้นยาวขนาดไหนก็แล้วแต่คุณนะคะเด็ดเอาเองตามใจนะคะ ตามใจคุณไม่ใช่ตามใจเรานะคะไม่ใช่ตามใจคนอื่นนะคะตามใจตัวเองนะคะ มะรุมนะคะ ใครชอบฝักแก่ก็เอาฝักแก่นะคะฝักอ่อนที่มันในนี่นะใหญ่นะคะแต่ยายปลาชอบยายปลาเคยฝักแก่ไปกินละมันบ่แซ่บนะคะเอาไปกินต่างแดนอะเนาะมัน มันเหมือนมันแข็งแข็งมันกระด้างนะคะแต่ถ้าฟักอ่อนๆเนี่ยเอาไปนะคะเอาไปแกงกินอะเคี้ยวกรุบกรุบกรุบอร่อยนะคะ ฟักอ่อนๆ ทีแรกยายปลาไม่รู้หรอกลองลองเอามาทำกินดูเออเข้าท่าแฮะนะคะเอาฟักอ่อนๆเนี่ยมาทำนะคะ ไลฟ์สดนำทำคลิปนำเหมาะ นะคะ เนี่ยค่ะมันเด็ดเราไม่ต้องใช้มีดเลยแล้วเราไม่ต้องไปปอกด้วยนะคะเนี่ย หักป๊อกป๊อกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หักเป็นก้อมแล้วแต่ คุณจะชอบก้อมแบบไหน <laughs> ก้อมยาวก้อมสั้นนะคะแล้วแต่คุณนะคะ วิธีถนอม นะหรือว่าเราเก็บไว้กินที่เมืองไทยก็ได้นะคะแต่ถ้าคนจะเอาไปต่างแดนก็นี่แหละค่ะวิธี ของยายปานะคะยายปาก็จะหาวิธีอย่างนี้ตลอดนะคะเดี๋ยวยังยังยังจะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะคือกล้วยกล้วยนะคะเราไปอยู่ต่างแดนแล้วมันไม่มีกล้วยน้ำว้าดิบกินเนาะนะคะเราจะทำยังไงเอากล้วยน้ำว้าดิบเอาไปกินต่างแดนนะคะหรืออยากกินกล้วยปิ้งเนี่ยอยู่ต่างแดนเอ๊ะฉันจะทำยังไงเอากล้วยปิ้งไปกินต่างแดนได้นะคะเดี๋ยวคอย รับชมในการไลฟ์สดหรือทำคลิปลงนะคะทำคลิปลงให้ชมเนาะนะคะมาคอยรับชมกันกันแล้วกันเนาะนะคะ ก็อย่าไปบอกว่าเรื่องมากนะโอ้ยทำแค่เนี้ยแค่บอกแค่เนี้ยมีมีหลายท่านนะที่บอกว่าโอ้ย ไอ้แค่เก็บไอ้ มะรุมมาจะเอาฟักอ่อนฟักแก่ก็แล้วแต่ฉันแล้วก็เลือกเลือกมาเอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็เอามาเด็ดใส่กระปุกแช่แข็งแค่นั้นพูดแค่นี้ก็ รู้เรื่องละนะอืมบางคนนะอ่า บางคนดราม่าเนาะแต่คนทำคลิปเนาะมันก็อยากได้คลิปแบบเออเอาไว้ลงอ่ะยาวๆหน่อยอะไรเงี้ยนะคะอืมก็ต้องพูดมากหน่อยนึงเนาะนะคะอย่าไปดราม่ากันนะคะให้เข้าใจกันเนาะนะคะเข้าใจตรงกันนะคะ แต่ฝักอ่อนเนี่ยเอามาแกงนะแซ่บหลายพี่น้องนะเออยายปลาไม่ได้โม้เลยนี่นะคะพูดเรื่องจริงนะยายปลาชอบชอบถนอมผักเข้าไปกินต่างแดนรู้มาจากไหนนะก็จากที่ทำงานของเรานั่นแหละนะคะยายปาก็เก็บเกี่ยวความรู้จากที่ทำงานมานะเวลาเขาถนอมผักถนอม เนื้อเอาทำแบบไหนวิธีแบบไหนเนาะเราก็เก็บความรู้เก็บเกี่ยวมาแล้วก็เราก็เอามาดัดแปลงของเรานะคะ